หนูน้อยของเรากำลังนอนอยู่ เจ้าหมาเบื่อซะแล้วอ๋อฉันอยู่ที่ลาลิลูเหรอ งั้นมาทำ bodysuit กันนะ ว้าว ใส่หูเลย แล้วก็ใส่ผมหน้ามา เอ๊ะตัวน้อยของเราไปอยู่ไหนแล้ว ไงจ้าคนดี อ๋อยูนิคอร์นน้อยมีเพื่อนแล้วเหรอ ใช่ อยากจะเล่นซ่อนแอบไหมอ๋อได้เลย พร้อมหรือยัง ฉันจะไปแล้วนะทรายเร็วเข้าไปซ่อนเร็ว <laughs> แบบเนี้ยหาไม่เจอแน่นอนฉันเจอเธอแล้วฮะ ทำไงดีทุกคนเห็นเขาฉันหมดเลย ได้เวลานอนแล้ว ดีจังเลยนะเนี่ย เราจะทำเสาม้าหมุนได้เลย ทาให้ทุกอย่างเป็นสีมิ้นท์ แล้วก็ทาส่วนนี้ให้เป็นสีชมพู จากนั้นก็ใส่ฐานลงไปเลย จากนั้นก็ใส่ลวดแล้วก็ติดเอาไว้ ไอติมอร่อยจังเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยกินก็ได้นะ ตอนนี้เราจะใช้แค่ยูนิคอร์น ระบายสีเลย ม้าน้อยของเราเสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็ตกแต่งด้วยลูกปัด เฮ้ยอยากเล่นม้าหมุนด้วยจังเลย ว้าวเป็นวันที่ดีจังเลย เบบีน้อยกับพี่เลี้ยงไปเดินเล่นวันนี้อากาศดีๆนะเนี่ย ทีนี้ดูสนุกจังเลย โอ้โหดูตู้กดนั้นสิน่าเล่นจัง อยากเล่นมาก ได้เลยค่ะ เย้ ขอดูหน่อยว่ามีอะไรโอ้ได้ยูนิคอร์น อ๋อ ขอเล่นบ้างได้เปล่า <laughs> เจ้ายูนิคอร์นน้อยสู้ๆนะ เย้ สนุกจังเลย พี่จ๋าพี่จ๋าขอหนูเล่นอีกรอบนึงนะ เราจะเปลี่ยนตุ๊กตา LOL ให้กลายเป็นยูนิคอร์น ว้าวหน้าม้านี่สวยจัง เราจะทำกระโปรงจากผ้าซาติน แล้วก็ใส่หมวกสีชมพู ว้าวมีทั้งเขาแล้วก็หู อ๋อเป็นหนูน้อยที่น่ารักจังเลย ยูนิคอร์นน้อยชื่อว่าทรายกำลังเล่นอยู่ในก้อนเมฆ เย้ก้อนเมฆเนี่ยนุ่มจังเลย หลังจากกระโดดไปมาทรายก็เหนื่อยซะแล้วโอ้ rainbow นี่นา มีดาวตกมาด้วยเหรอ นี่ฉันจับดวงดาวเองเลยนะมันหล่นลงมาที่เขาของฉัน เราจะต้องใช้เทปอะนะ ทีนี้เราก็มีเก้าอี้โยกเยก จากนั้นก็ติดกระดาษสีลงไป สวยนะ <laughs> สีเรนโบว์น่ารัก จากนั้นก็ติดขอบข้างๆเลย ตกแต่งด้วยรูปหัวใจ เจ้าหนูน้อยจะต้องชอบมากแน่นอน หนูน้อยของเรากำลังขี่ม้าเล่นใหญ่เลย มีเวทมนต์เนี่ยก็ลำบากเหมือนกันแฮะ ทำยังไงให้เวทมนต์ออกมา เธอจะต้องเชื่อในตัวเอง แล้วก็เชื่อในสิ่งที่เธอขอ งั้นหนูจะลองมั่ง ฮะ เอ้า ไม่ได้อยากได้นี้นี่นา แคคตัสน่ารักดีนะ อีกครั้งหนึ่งหอหวีเหรอ โอเค หวีก็ได้อะ แต่ว่านะ หนูอยากจะได้ม้าโยกอะเย้ ได้แล้ว ดูสิดูสิ สนุกจังเลย ตาฉันแล้วนะ ไงจ้าคนสวย อยากจะมาแปลงโฉมแล้วใช่ไหม สวยเลยนะเนี่ย จากนั้นก็ตัดเสื้อขนสัตว์เลย เป็นชุดที่สวยดีนะ จากนั้นก็ติดสติกเกอร์ แล้วก็อย่าลืมใส่เขา
Wow!
แล้วก็ใส่หาง เป็นยูนิคอร์นน้อยที่สวยที่สุดเลย ทรายโตขึ้นมาแล้ว เธอกับเพื่อนอยากจะมาตั้งแคมป์กลางป่า มามานั่งผิงไฟกัน ได้เวลาเล่าเรื่องผี ในคืนที่เงียบสงัด ยูนิคอร์นทั้งสองตัวอาศัยอยู่ในป่า แต่แล้วโมทิเชียก็โผล่มา เธออยากจะขโมยเวทมนต์ของยูนิคอร์นเพื่อจะรักษาความสวยและความสาวของเธอ <laughs> จับได้แล้ว แล้วทั้งสองก็หายตัวไป และไม่มีใครหาพวกเธอเจอเลย เฮ้ย เธอเล่าอะไรน่ากลัวจังโธ่เอ้ย เรื่องจริงซะที่ไหนกันล่ะ เธอไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่สิฮะเสียงอะไรฮะมีอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะฮะช่วยด้วย แล้วนั่นใครอยู่หลังพุ่มไม้ <laughs> เจ้าเหมียวน้อย <laughs> ถ้วยคัพเค้กใช่เลยปกหนังสือไดอารี่ของเราจะต้องเป็นสีสายรุ้ง ตัดออกมาให้เป็นหน้าแบบนี้เลย จากนั้นก็ใส่ห่วง ทีนี้เราก็สามารถล็อกไดอารี่ได้ แล้วก็อย่าลืมกุญแจด้วยนะ ทุกอย่างที่เราชอบอยู่ในนี้แล้ว อ๋อไงยูนิคอร์นกลับมาแล้วเหรอ วันนี้เหนื่อยจังเลยไงเจ้าเหมียวน้อย อ๋อมาอ้อนแล้วเหรอน่ารักจังอ๋อจริงด้วยเขียนไดอารี่ดีกว่าขอบใจนะถ้าไม่มีเธอแล้วก็คงหากุญแจไม่เจอความลับของวันนี้ก็คือฉันน่ะสามารถคุยกับแมวได้บอกเลยว่าแมวเนี่ยชอบฟังเรื่องต่างๆ <laughs> เราจะเขียนเอาไว้แล้วก็ล็อกจะได้ไม่มีใครเปิดดูไงมีเพียงแค่ เราเท่านั้นที่รู้ฝันดีนะจ๊ะทรายรับรองว่าไม่บอกใคร สวัสดีจ้าสวัสดีเฮ้ยแล้วทรงผมของฉันล่ะอ๋อได้แป๊บหนึ่งนะ ทรงผมสวยๆของเธอก็ต้องใช้เวลาสักหน่อยอย่าลืมใส่สีรุ้งนะ สวยจังใบ จากนั้นก็ติดเขาแล้วก็หู เป็นอะไรที่สวยจริงๆจากนั้นก็ใส่สูทเรนโบว์ ตัดออกมาแบบนี้ โหกระโปรงสวยจัง จากนั้นก็ใส่ท็อปขนปุกปุย แล้วก็ติดรองเท้าด้วยปั๊มปั๊ม ทีนี้เธอก็พร้อมออกไปผจญภัยแล้ว ว้าวกรอบรูปเต็มไปหมดเลยฮ่าดีจัง และอันเนี้ยก็เป็นรูปใบโปรดของฉันเลย อ๋อมีคนมาสวัสดีค่ะโทรหาช่างตัดขนหรือเปล่าคือหมาฉันน่ะชอบคุณมากเลยเขาน่ะอยากจะให้นวดแล้วก็ตัดขนซะหน่อยได้เลยค่ะง่ายนิดเดียว ตอนแรกอาบน้ำให้สะอาดซะก่อนนะคะ <laughs> ชอบอาบน้ำละสิ ทีนี้ก็เป่าขนให้แห้งนะ แล้วก็เล็มขน ว้าวอ c เซสซอรี่นี่สวยจังเลยขอบคุณนะ เราจะตัดกระดาษโฟมแล้วก็ทำออกมา2ชิ้น แล้วก็ใส่ห่วงเอาไว้ และนี่ก็คือใบขับขี่ซ้ายน่าจะได้ขับรถอย่างถูกกฎหมาย แล้วก็ติดสติกเกอร์สุดน่ารัก เธอเนี่ยดูดีไม่เบาเลย ได้เวลาสอบใบขับขี่แล้ว นักเรียนคนสุดท้ายมาหรือยัง ขอโทษค่ะขอโทษรถมันติดนะคะวันหลังจะไม่มาสายอีกแล้ว เชิญนั่งเลยวันนี้วันสอบนะ ทำให้เต็มที่เลยดูป้ายเครื่องหมายให้ดีแล้วก็กาข้อที่ถูกต้องด้วยนะเวลาหมดแล้วจ้ะส่งกระดาษคำตอบมาเลย ว้าวใครกันน่ะสอบได้100คะแนนเต็มเลยเหรอยินดีด้วยนะยูนิคอร์นเธอนี่เก่งมากเลยเย้ขอบคุณค่ะก็อ่านหนังสือมาทั้งคืนเลยนี่นาทำบัตรได้หรือยังอะคะอ๋อได้เลยแต่ว่าต้องถ่ายรูปก่อนนี่จ้าไอเดียของเธอว้าว ขอบคุณนะคะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ รถคันนี้ต้องอัปเกรดซะก่อนคือที่นั่งก็ต้องแบบว่ามีขนปุยๆซะหน่อย ระบายรูปหัวใจ จากนั้นก็ใส่ลวดกำมะหยี่ได้เลย ตกแต่งไฟหน้าของเราซะหน่อยแล้วก็พวงมาลัย มาเซอร์ไพรส์ยูนิคอร์นของเรากัน อ๋ออะไรไม่จริงนะนี่คือรถของฉันเหรอ ไปเลยนะ เอาละเร่งเครื่องซะหน่อย โอ้สวยเลยชนเข้าให้แล้วจะทำไงดี ต้องไปหาช่างซ่อมลาลิลูแล้วล่ะ ได้ซื้อประกันไว้หรือเปล่า เร็วเข้าเร็ว เราจะห่อนุ่นด้วยผ้าสักหลาด อะไรอยู่ข้างในเหรอ จากนั้นก็ปั้นหน้าจาก LOL แล้วก็รอให้มันแข็งเอง ว้าวเวทมนต์นี่นา เราเองก็สามารถเปลี่ยนหน้าตัวเองได้ ว่าตาทรงผม แล้วก็ใส่หมวกซะหน่อย ติดริบบิ้นด้วยนะ โห ฝาแฝด3คนเลยเหรอ แม่เจ้ายูนิคอร์นเนี่ยโชคดีจังเลย เขาตรวจสุขภาพหน่อยนะเจ้าหนูน้อย วัดความสูงซะหน่อยทุกอย่างเช็คเลยบันทึกข้อมูลเอาละค่ะคุณแม่ยินดีด้วยนะคะฝาแฝดอารมณ์ดีมากอ๋อฉันมีความสุขจังเลยขอบคุณนะคะคุณหมอ รักษาสุขภาพด้วยนะ